ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ เอ ที Hybrid รุ่นแรกของโลก นั่นก็คือ PCX Hybrid คันนี้นี่เอง มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาด้วยความสงสัยหลายคนครับว่า Hybrid รุ่นนี้ทำงานอย่างไร เครื่องยนต์และไฟฟ้าทำงานพร้อมกัน หรือว่าแยกกันทำงานแบบไหนคำตอบก็คือ แต่เดิมทีผมเคยบอกกับคุณผู้ชมไปแล้วว่า เครื่องยนต์นั้นทำงานรับกับไฟฟ้าโดยที่จากจุดจุดนิ่ง ถึงความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น จะใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อน และเมื่อความเร็วถึง สี่สิบ แล้ว เครื่องยนต์จะรับช่วงต่อขึ้นไปถึงความเร็วสูงสุด แต่ว่านั่นคือระบบไฮบริดยุคเก่ายุคแรกของการพัฒนา วันนี้ Honda ได้มีการพัฒนาไฮบริดยุคใหม่ โดยมีการออกแบบให้เครื่องยนต์และไฟฟ้าทำงานร่วมกันตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราบิดคันเร่งนั้น ระบบจะส่งสัญญาณไปที่กล่องควบคุมอัจฉริยะ พี ดี ยู หรือ Power Delivery Unit สั่งการให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนส่งกำลังไฟฟ้าไปที่มอเตอร์ไฟฟ้า หรือมอเตอร์ assist ที่อยู่ข้างขวาของเพลาข้อเหวี่ยง เพื่อทำงานประสานกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เป็นการเพิ่มแรงบิดให้กับเครื่องยนต์ที่มากขึ้น ทุกครั้งที่บิดคันเร่งนั้น เราจะรู้สึกทันทีว่ารถมีอัตราเร่งที่รุนแรงและรวดเร็วมากกว่าเดิม เพราะว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนนั่นเอง ต่อเมื่อเรามีการผ่อนคันเร่ง หรือใช้ความเร็วคงที่ ระบบจะมีการชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทุกครั้ง โดยจะมีการแสดงผลผ่านหน้าจอ Charge Level บอกระดับของการชาร์จแบตเตอรี่ และก็มีช่องแบตเตอรี่ลิเธียมเลเวลเป็นช่องแสดงกำลังไฟฟ้าของแบตเตอรี่ว่าขณะนั้นมีอยู่เท่าไหร่ นอกจากนี้แล้วยังมีฟังก์ชันเพิ่มความเร้าใจก็คือ Riding Mode เราสามารถเลือกโหมดขับขี่ได้นะครับแบบสปอร์ตหรือว่าแบบธรรมดา ถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วจะขับขี่ได้อย่างรวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้น หลายคนเป็นห่วงครับว่าแบตเตอรี่จะมีการชาร์จไฟหรือไม่แบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าแบตเตอรี่นั้นจะไม่มีหมดอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการผ่อนคันเร่ง หรือใช้ความเร็วคงที่จะมีการชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นหมดห่วงได้เลยครับสำคัญที่สุดก็คือว่า Honda จะวางราคารุ่นนี้ไว้เท่าไหร่ ประมาณการว่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทอย่างแน่นอน เรื่องราวของ PCX Hybrid จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ